กองทัพภาคที่ 3 เตรียมพร้อมรับมือสาธารณภัย วันที่ 5 มิถุนายน 2555 ที่ลานอเนกประสงค์ กองทัพภาคที่ 3 ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรส อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก พลโทชาญชัยณรงค์ธนารุณ แม่ทัพภาคที่ 3 ในฐานะผู้บัญชาการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่ 3 เป็นประธานในพิธีตรวจความพร้อม ด้านการบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก ที่เตรียมความพร้อมเข้าช่วยเหลือประชาชนในเหตุภัยพิบัติต่างๆ พลโทชาญชัยณรงค์ธนารุณ แม่ทัพภาคที่ 3 เปิดเผยว่า เนื่องด้วยขณะนี้ สภาพภูมิอากาศประเทศไทยกำลังเข้าสู่หน้าฝน และภาคเหนือกำลังได้รับอิทธิพลของลมมรสุมต่างๆ และอาจจะเกิดอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มเกิดขึ้นมาได้ กองทัพภาคที่ 3 โดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่ 3 จึงได้ร่วมกับจังหวัดพิษณุโลก ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 9 พิษณุโลก อบจ.พิษณุโลก เทศบาลนครพิษณุโลก กองบิน 46 หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ที่ 34 อาสาสมัครกู้ภัยในจังหวัดพิษณุโลก และหน่วยทหารได้เตรียมกำลังพล เจ้าหน้าที่ เครื่องมืออุปกรณ์ที่มีอยู่ ให้เตรียมพร้อมออกรับมือสถานการณ์ภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ในส่วนของจังหวัดพิษณุโลกนั้น ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่ 3 ได้มอบหมายให้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยของกองพลทหารราบที่ 4 เป็นกำลังหลักในการประสานงานกับศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทุกภาคส่วน เพื่อประสานงานช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆ สำหรับการตรวจการเตรียมความพร้อมกำลังพลและยานพาหนะในครั้งนี้ ได้มีการสาธิตการบรรเทาสาธารณภัยในรูปแบบต่างๆ ได้แก่ การดับเพลิงบนอาคารสูง การสูบน้ำระยะไกล การทำน้ำประปา และการช่วยเหลือทางการแพทย์ แก่ผู้ประสบภัยทางอากาศ มีกำลังพลเข้าร่วมเตรียมความพร้อมวันนี้ 800 นาย